เอฟ ซี มีซึ้ง แต้วโผล่เม้นไอจีเบลล่าแบบนี้หลังเวียแต่งงาน เม้นแบบนี้ เอฟ ซี มีซึ้ง หลังจากพระเอกคนดังเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานกับภรรยาคนสวยสาววิกกี้อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเชื่อว่าหลายๆคนจับตารอคอยว่าเบลล่ารานีเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่แต่อย่างใด หลังจากที่อดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงาน โดยโพสต์ล่าสุดเบลล่ารานีได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ตื่นเต้นจัง หนังจะเข้าอาทิตย์หน้าแล้ว ไหนใครรอดูกันบ้างคะ แฮชแท็ก บุพเพสันนิวาสสอง ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวแต้วณฐพร เพื่อนร่วมช่องของเบลล่า ก็ได้มาส่งคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปยกมือขอคารวะ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมแต้วณฐพรกันเพียบ